อันดีชั่วตัวเราเท่านั้นสร้าง ใช่ผีสางเทวดามากำหนด เราทำกรรมอย่างไรต้องใช้ชด พุทธพจน์ตรัสอ้างไว้อย่างนี้ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ ท่านผู้ฟังที่เคยเดินทางไปเที่ยวทางภาคเหนือแล้วไปเที่ยวทางจังหวัดตาก ไปที่แม่สอดนะครับ ทุกท่านก็คงจะต้องผ่าน ศาลที่เรียกว่าศาลเจ้าพ่อพระวอสุดแนวเทือกเขาถนนธงชัยที่ตระหง่านอยู่ไกลจนสุดชายแดนไทยพม่า บนเทือกเขาเหล่านี้มีตำนานมากมาย ชวนให้ผู้คนที่ดั้นด้นเดินทางไปสู่หมู่บ้านชาวเขา แล้วก็สองฝั่งฟากของแม่น้ำสารวินหรือว่าแม่น้ำเมย ต้องเคยได้ยินชื่อของแม่ทัพหน้าด่านผู้รักษาการอยู่บนเทือกเขาชายแดนพม่า ในช่วงเริ่มต้นริมพรมแดนของแม่น้ำเมย ซึ่งไหลผ่านแม่สอดซึ่งเป็นปราการด่านสุดท้ายของไทยที่จะเปิดออกสู่อำเภอเมียวดี จังหวัดกรุกกริกของพม่า ตามประวัติศาสตร์กล่าวว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางการเดินทัพเมื่อครั้งโบราณของทหารพม่า ที่จะผ่านเข้ามาสู่ประเทศไทยทางภาคเหนือ โดยจะต้องผ่านช่องเขาตรงด่านแม่ละเมา บนเทือกเขาถนนธงชัยซึ่งเต็มไปด้วยไข้ป่าแล้วก็สัตว์ร้ายนานาชนิด แต่ด้วยเหตุว่ามีเพียงเส้นทางนี้ทางเดียวเท่านั้นที่จะผ่านเข้าสู่ภาคเหนือของไทยโดยง่าย ในสมัยก่อนโน้น เนื่องจากดินแดนแถบนี้ยังรกร้างห่างไกลความเจริญ ไม่มีกองกำลังทหารที่มาตั้งรักษาด่าน ทำให้พม่าเข้าสู่ชายแดนได้โดยง่าย แต่ในที่สุดเมื่อถึงสมัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ความฝันของพม่าก็ต้องสูญสลายเพราะว่าที่ด่านแม่ละเมานี้เอง มีวีรบุรุษผู้สร้างตำนานใหม่ให้กับช่องเขาแห่งนี้ ด้วยการเป็นนักรบผู้กล้าที่สามารถต้านทานการรุกรานของพม่าเอาไว้ได้ทุกครั้งด้วยกองกำลังชาวเขาที่มีอยู่มากมายริมชายแดน ทหารพม่าที่บุกรุกเข้ามาสู่ประเทศไทยเพื่อทำสงครามชิงแผ่นดิน ในสมัยนั้นต้องล้มตายลงไปเป็นจำนวนมากเพราะความจงรักภักดีต่อผืนแผ่นดิน ที่นักรบชาวป่าผู้นี้ได้ก่อตั้ง เพื่อการต่อสู้ จนชาวพม่ารามันเองถึงกับเรียกขานดินแดนหน้าด่านอันอยู่ริมแม่น้ำเมยนี้ว่า เมช็อตซึ่งแปลว่าเป็นดินแดนที่ชาวพม่าต้องมาเสียชีวิตมากมาย แล้วในเวลาต่อมา ชื่อของเมช็อตก็เพี้ยนไปกลายเป็นชื่อใหม่ก็คือแม่สอดนั่นเอง ถัดลงมาทางด้านใต้นับจากจังหวัดตากขึ้นไป บนเส้นทางสายถนนธงชัย ที่ตัดจากจังหวัดตาก สู่แม่สอด บนขุนเขาที่กว้างใหญ่ไพศาลเต็มไปด้วยชุมชนน้อยใหญ่ของชาวเขามากมายหลายเผ่า คนที่ขับรถไปเมื่อถึงกิโลเมตรที่ 62-63 ก็ จะได้เห็นศาลสักการะที่ยิ่งใหญ่อยู่ทางฝั่งขวามือหากเดินทางไปแม่สอด ซึ่งที่ศาลแห่งนี้รถทุกคันที่แล่นผ่านไป ไม่มีคันไหนที่จะไม่บีบแตรเป็นการแสดงความนับถือ สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ประดิษฐานรูปปั้นของพระวอ เจ้าพ่อผู้ยิ่งใหญ่แห่งลุ่มน้ำนี้ พระวอเป็นแม่ทัพและวีรบุรุษผู้เกรียงไกร เมื่อ200กว่าปีที่ผ่านมา เมื่อครั้งที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงเป็นกษัตริย์ปกครองประเทศสยาม นามนี้เป็นที่ระบือลือชากันไปในหมู่ชาวพม่าผู้ชอบรุกรานแผ่นดินไทยในทุกครั้งที่มีโอกาส เอ่ยถึงประวัติของพระวอนี่คงไม่มีใครที่จะไม่เคยได้ยินเรื่องราวแต่หนหลังของท่านมาก่อน เพราะว่านับตั้งแต่ท่านนำกองทหารชาวเขาเผ่าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกะเหรี่ยงซึ่งเป็นกลุ่มหมู่ญาติของท่านปกป้องแผ่นดินให้พ้นภัยจากพม่า ตามพระบัญชาของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชให้เป็นที่ประจักษ์ว่าตัวท่านนั้น แม้จะไม่ได้สืบเชื้อสายไทยมาโดยตรงแต่ท่านก็นับได้ว่ามีความซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อแผ่นดินยิ่งกว่าคนไทยซะอีก หลังจากที่สมเด็จ พระเจ้าตากสินมหาราชทรงประกาศอิสรภาพไม่ขึ้นต่อพม่าอีกต่อไป พระองค์ก็ทรงแต่งตั้งให้ขุนทหารชาวกะเหรี่ยงที่รบเคียงบ่าเคียงไหลมาตั้งแต่สมัยท่านเป็น เจ้าเมืองตาก ช่วยป้องกันไม่ให้พม่าบุกรุกเข้ามาสู่แผ่นดินไทยที่ด่านแม่ละเมาให้เฝ้ารักษาแนวชายแดนจุดนี้เอาไว้ โดยให้เป็นใหญ่เหนือชาวเขาทุกเผ่า พระวอรักษาด่านอยู่ที่แม่ละเมาจนถึงวาระสุดท้ายแห่งชีวิตของท่าน ซึ่งสมัยนั้นด่านแม่ละเมาแห่งนี้จะเต็มไปด้วยภัยร้ายไข้ป่า ยากนักที่จะหานายทหารคนใดมารักษาอยู่ได้ แต่เนื่องจากท่านเป็นชาวกะเหรี่ยงมาแต่กำเนิดคุ้นเคยอยู่กับป่าเขาลำเนาไพร ป่ากว้างยิ่งใหญ่บนเทือกเขาถนนธงชัยแถบนี้ก็เลยไม่มีปัญหากับการปกปักรักษาในหน้าที่ของท่าน พระวอถือได้ว่าเป็นนักรบชาวกะเหรี่ยงคนแรกที่ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นนักรบผู้กล้าในพงศาวดารของไทย เพราะหลังจากที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้ทรงประกาศอิสรภาพของไทยแล้ว ก็แต่งตั้งพระวอนักรบชาวกะเหรี่ยง ซึ่งเป็นผู้ที่ดูแลรักษาผืนแผ่นดินในแถบนี้ ให้เป็นหัวหน้าดูแล ชาวเขาทั้งหมดอยู่ในแถบนี้และหลังจากที่พระวอเสียชีวิตไปแล้ว บรรดาชาวกะเหรี่ยงทั้งหลายได้ตั้งศาลขึ้นมาเพื่อยกให้ท่านเป็นผีบรรพบุรุษที่ทุกคนให้ความเคารพบูชา ซึ่งศาลของพระวอนั้นเล่ากันว่าแรกเริ่มเนี่ยไม่ได้ตั้งอยู่ตรงนี้จวบจนกระทั่งได้มีการสร้างเส้นทางไฮเวย์สู่แม่สอดผ่านด้านนี้จึงได้มีการอัญเชิญให้ดวงวิญญาณของท่านมาสิงสถิตอยู่ในศาลใหม่ที่มีการสร้างขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่สวยงามอย่างที่เห็นอยู่ในปัจจุบัน มีคนเล่ากันว่าศาลแห่งนี้เป็นที่พักครึ่งทางระหว่างที่จะเข้าสู่อำเภอแม่สอด จึงนับได้ว่าเป็นจุดที่สร้างขึ้นมาเหมือนกับให้ทุกคนได้รับความสบายใจเมื่อได้แวะเข้ามากราบไหว้ท่านเป็นการขอผ่านทาง ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าเดิมทีศาลของท่านอยู่ลึกเข้าไปหลังเขาโน่นเป็นศาลที่พวกชาวเขาไม่เฉพาะชาวกะเหรี่ยงนะที่ให้ความนับถือ ชาวเขานี่ปกติแล้วจะมีผีบรรพบุรุษของเขาเองเขาไม่นับถือผีอื่นจะมีก็แต่พระวอนี่แหละที่ชาวเขาทุกเผ่าให้ความเกรงขามเพราะเชื่อกันว่าแม้จะตายไปนานนับร้อยปีแล้ว แต่วิญญาณของท่านยังวนเวียนอยู่บนเทือกเขาแห่งนี้ เพื่อที่จะดูแลปกป้องลูกหลานในเผ่าของท่านให้อยู่รอดปลอดภัย ศาลพระวอเป็นศาลที่ใหญ่มาก ถ้าหากเปรียบเทียบกับศาลทั้งหลายที่ได้เคยผ่านสายตากันมา ที่หน้าศาลก็มีชาวบ้านมานั่งขายดอกไม้ธูปเทียนเพื่อให้ผู้คนที่แวะเวียนเข้ามาได้ซื้อไปถวายสักการะท่าน ภายในศาลก็จะมีรูปหล่อของพระวอยืนเด่นอยู่หลังโต๊ะหมู่บูชา เบื้องหน้าของท่านด้านหนึ่งก็จะมีม้าศึกที่ท่านเคยได้ขี่ทำศึกตลอดชั่วชีวิต ยืนอยู่ที่ริมระเบียง ในศาลแห่งนี้จะมีเซียมซีให้เสี่ยงคำทำนายด้วย ซึ่งว่ากันว่าคำทำนายในศาลพระวอนี้หลายท่านได้เคยประจักษ์กับสายตามาแล้วว่าแม่นนักหนา ลงมาถึงด้านล่างกันบ้างที่มุมหนึ่งของลานกว้างทั้งสองฟากจะมองเห็นช้างศึกสองเชือก ยืนอยู่คนละด้าน เลยไปไม่ไกลนักทางด้านหลังศาลใหญ่ก็จะมีสถานที่สำหรับให้ผู้ที่มาสักการะ ไปจุดประทัดบูชาเจ้าพ่อพระวอกัน และก็มุมหนึ่งของศาลซึ่งอยู่ห่างออกไปไม่มากก็จะมีพระพุทธรูปปางนาคปรก ใหญ่โตมหึมาประดิษฐานอยู่ตระหง่านเงื้อมเกือบเทียบเท่าขุนเขา แล้วก็เบื้องล่างลงมาที่ฐานพระนั้นก็จะมีอุโมงค์ลึกเข้าไป ทำเป็นศาลาสำหรับบูชาพระพุทธรูป ซึ่งภายในจะมีเสามังกรสวยงามพร้อมกับพระพุทธรูปนาคปรกอีกองค์หนึ่งประดิษฐานอยู่ รอบๆองค์พระก็จะมีบันไดนาคเวียนขึ้นไปถึงชั้นบน และดูสง่าชวนมองจนเรียกได้ว่าในโอกาสข้างหน้าถ้าหากว่า พัฒนาให้ดีกว่านี้สถานที่ตรงนี้นอกจากจะเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ที่ใครๆต่างก็ต้องแวะมาบูชาแล้วที่นี่ก็จะกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ดีอีกแห่งหนึ่ง อย่างน้อยก็เพื่อที่จะให้ผู้ผ่านทางได้หยุดพักชมวิวไหว้พระ สอบถามชาวบ้านแถวนั้นได้ความว่าศาลพระพุทธรูปนาคปรกนี้เพิ่งจะสร้างขึ้นมาได้ไม่นานนัก แต่จุดมุ่งหมายส่วนใหญ่ของผู้คนที่แวะเข้าไปก็คือต้องการสักการะเจ้าพ่อพระวอ เพื่อขอพรในการเดินทางของพวกเขาชาวบ้านเล่าว่าเคยมีคนที่ผ่านทางไปแล้วไม่ได้บีบแตรขอทางหรือไม่ได้แวะเข้าไปบอกกล่าวกับท่าน บางครั้งก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นเพราะเหตุใดจะไปโทษท่านก็คงจะ ไม่สนิทใจนักนะเพราะว่าท่านคงไม่ให้ทุกข์ให้โทษอะไรกับใครมากมายถึงขนาดนั้นหรอกมีคุณป้าคนหนึ่งที่ขายของอยู่ที่นั่น ได้เล่าย้อนอดีตให้ฟังเมื่อครั้งที่มีการสร้างเส้นทางสายนี้ว่าปาฏิหาริย์ของเจ้าพ่อพระวอนั้น เป็นที่ประจักษ์กันหน่วยงานสร้างทางในอดีตมาแล้ว ป้าเล่าว่าตอนนั้นน่ะคนงานขึ้นมาบุกเบิกสร้างเส้นทางบนภูเขาซึ่งก็รู้อยู่แล้วว่ามีแต่ป่าดงดิบเต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์มากมาย ทั้งสัตว์ดุร้ายและไม่ดุร้ายแต่อะไรก็ไม่ร้ายเท่ากับไข้ป่า เพราะว่าที่นี่ชุกชุมไปด้วยไข้ป่าเรียกว่าใครเกิดป่วยขึ้นมาแล้วก็ตายลูกเดียว มีคนงานบางส่วนเจ็บป่วยด้วยพิษไข้ป่ามาเลเรีย แล้วก็ติดต่อกันไปจนทำให้ไม่สามารถจะทำงานได้ ในที่สุดก็ต้องหยุดชะงักกันชั่วคราว พอดีมีผู้เฒ่าคนหนึ่งซึ่งเป็นชาวเขาอยู่แถวนั้นบอกว่าให้ไปบนบานกับศาลพระวอซึ่งตั้งอยู่อีกฟากหนึ่งของขุนเขาก็จะไม่เป็นอะไรเพราะว่าบรรดาชาวเขาทั้งหลาย เมื่อมีเรื่องราวอาเพศเกิดขึ้นในเผ่าพวกเขาก็จะไปบอกกล่าวกับเจ้าพ่อซึ่งท่านจะบันดาลให้เป็นไปตามความปรารถนาทุกครั้ง ในที่สุดหัวหน้าคนงานก็เดินทางเข้าไปยังศาลเจ้าพ่อพระวอ แล้วก็บนบานกับท่านว่าขอให้การสร้างเส้นทางสายนี้เป็นไปอย่างสะดวก เนื่องจากว่าจะนำความเจริญมาสู่แถบนี้อีกทั้งยังขอให้คนงานที่ป่วยไข้อยู่นั้นหายจากโรคภัยอย่าได้มีอันเป็นไปเพราะว่าทำให้การงานล่าช้าแล้วก็เกิดความกลัวขึ้นในหมู่คนงาน คุณป้าเล่าว่าหลังจากที่เขาไปไหว้ศาลเจ้าพ่อพะวอแล้วก็เดินทางกลับมาถึงแคมป์ ก็ปรากฏว่าอาการป่วยของคนงานหลายคนเริ่มดีขึ้นมาแล้ว อาการที่หนาวสั่นอยู่เป็นระยะกลับปรากฏว่าหายไปไม่กลับมาเป็นอีก ซึ่งนับว่าเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มาก ด้วยเหตุนี้เองเมื่อเส้นทางสายนี้ได้สร้างสำเร็จขึ้นมาในเวลาต่อมาจึงได้มีการอัญเชิญดวงวิญญาณของนักรบผู้กล้าผู้ซึ่งเชื่อกันว่า ยังวนเวียนอยู่ในช่องเขาด่านแม่ละเมาแห่งนี้มาสถิตอยู่ในศาลใหม่ซึ่งเป็นศาลที่ทุกคนเห็นอยู่ในปัจจุบันนี้นั่นเอง ผ่านไปอำเภอแม่สอดถ้ามีเวลาก็อย่าลืมแวะลงที่ศาลเจ้าพ่อพระวอนะครับเพื่อขอพรให้การเดินทางปลอดภัย แล้วก็เลยไปอีกเพียงเล็กน้อย ไม่กี่กิโลก็จะสามารถได้ชมความมหัศจรรย์ กับเนินพิศวง บนถนนนะครับเส้นทางสายนี้ ตรงนั้นน่ะเมื่อยามที่ท่านดับเครื่องยนต์ของรถแม้ว่าจะอยู่ริมเนินแต่ว่ารถของท่านก็จะไหลขึ้นไปข้างบนเนินนี้ได้อย่างน่าอัศจรรย์ เขาเรียกเนินพิศวงครับนี่คือความมหัศจรรย์ บนเส้นทางเหนือช่องเขาที่ด่านแม่ละเมาดินแดนแห่งวีรบุรุษผู้กล้าผู้มีนามว่า พระวอครับ เดี๋ยวพักสักครู่ครับ